สลดจังเลยอะค่ะน่าเศร้ามากเลยนะคะมีน้องอายุ5 ขวบเดินตามหมาไปนะคะก็คงจะแบบ
อืม
หมาก็คงรักกันเล่นกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะหมามันเดินไปไหนเด็กก็เดินตามไปด้วยปรากฏว่าเดินไปจะไปเล่นน้ำเดินตามหมาไปไปจมน้ำเสียชีวิตอะค่ะดูเรื่องราวนี้กันนะคะ
ครับ
เบิ่งเด็กน้อยจั่งซั้นแหล้ว
โรงบาลจะมาบ่ฟ้าวอุ้มไป
ผู้เดียวมันก็กล้ามาเนาะ โอ้ยเนาะ
โอ้ใจแม่จะขาดค่ะ
ครับ
ใจจะขาดเลยนะคะ แม่พยายามทำ CPR ช่วยลูกอายุ5 ขวบ คือพาขึ้นมาจากในบ่อดินน่ะเต็มไปด้วยน้ำพื้นที่ประมาณ20 ไร่อยู่ในพื้นที่บ้านหนองโอนที่ตำบลเชียงพิณอำเภอเมืองอุดรธานีแล้วจากนั้นเนี่ย นายธรณินทร์ อายุ30 ปีเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.เชียงพิณก็ไปถึงก็ไปช่วยทำ CPR ให้อีก
ค่ะ
แต่คือไม่ไหวอ่ะแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีไปถึงก็พยายามทำ CPR กันอีกรอบนึงอีก
ค่ะ
นะคะแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็เลยถามแม่ ก็เลยทราบว่าขณะที่กำลังจะไปทำงานเนี่ย มีผู้เป็นแม่ซึ่งก็น่าจะเป็นยายนะโทรศัพท์มาแจ้งว่าลูกชายเนี่ยจมน้ำก็เลยรีบขี่รถกลับมาที่เกิดเหตุและก่อนหน้านี้ คือถามว่าทำไมถึงรู้ว่าน้องเนี่ยคงจะเดินตามหมาไปเพราะก่อนหน้านี้น้องเคยเดินตามหมาที่เลี้ยงไว้ไปแล้วไปเล่นและเกือบจะเดินลงในบ่อมาแล้วครั้งนั้นน่ะมีผู้ใหญ่ไปเห็นเข้าก็เลยช่วยกันได้ทันคาดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเดินตามหมาไปอีกแล้วก็ไม่มีใครเห็นในนาทีนั้นน่ะนะคะ
ตอนแรกไม่เจอหนูกระโดดลงน้ำไปแล้ว ไม่เจอน้องกับ พ่อตาอีกคนหนึ่ง แล้วมีพี่ผู้ชาย มาช่วย ยายก็เลยมาชี้จุดว่าน้องอยู่ตรงนี้ ก็พี่ผู้ชายคนนั้นก็อุ้มขึ้นมา ก็เจอจริง ๆ พี่ก็พยายามช่วยกันปั๊มทุกวิธีที่แบบว่า เห็นตามสื่อว่าต้องช่วยชีวิตวิธีการจมน้ำมันเป็นยังไงใช่ไหมพี่น้องจะไปกับหมาอย่างนี้แหละค่ะ ไปกับหมา แล้ว น้องก็เดินลงไปที่ศาลแล้วล่ะค่ะ แต่ทีนี้มีผู้ใหญ่ไปเจอพอดีก็เลยไล่น้องกลับมาตอน2 ปีที่แล้ว
แสดงความเสียใจกับคุณแม่มากๆจริงๆนะ
อืม ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้เราไม่ซ้ำเติมกันนะแต่ว่าก็เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะคะบ้านไหนมีเด็กเล็กก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดห่างสายตาแม้แต่เสี้ยวนาทีเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆ
อา
ค่ะ
อย่าให้คลาดสายตาเนาะนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ